สมุนไพรพื้นบ้านต้านโรค 7 ประโยชน์ดีๆจากบอระเพ็ดที่ช่วยดูแลสุขภาพ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ 7 ประโยชน์จากบอระเพ็ดถ้าหากคุณนำมาชงเป็นชาดื่มเป็นประจำ หรือนำมารับประทานบ่อยๆ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ มีส่วนช่วยลดไข้ ถ้าหากคุณมีอาการความร้อนในร่างกายสูง ลองใช้บอระเพ็ดดูนะครับ ช่วยได้ 2. ช่วยให้เจริญอาหาร แก้อาการเบื่ออาหารได้ ถ้าหากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่เบื่ออาหารบ่อยๆ โดยเฉพาะเด็กหรือผู้สูงอายุ ลองรับประทานดูนะครับ ช่วยได้เป็นอย่างดีเลย 3. ช่วยบำรุงร่างกาย 4. ลดอาการอักเสบติดเชื้อของร่างกายและผิวหนัง 5. มีส่วนช่วยทางอ้อมบรรเทาอาการเชื้อราในร่างกาย 6. เป็นสมุนไพรอายุวัฒนะสามารถช่วยบำรุงร่างกายสำหรับผู้สูงอายุได้ 7. มีส่วนช่วยทางอ้อมลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เป็นไงบ้างครับกับประโยชน์ในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ